ครึ่งถังยางมะตอยอ่ะ
ต้นหนึ่งได้ต้น
นะครับครึ่ง
ครับวันนี้ผมมา มาที่สวนของป่าพันกับลุง ลุงนุ้ยนะครับนะอยู่ที่บ้านคงเรียนใช่ไหมครับตรงนี้
ของเรียนของ
คลองเรียนนะครับหมู่หมู่ที่ไหนครับ
หมู่สิบสอง
หมู่สิบสองนะครับกาติดอำเภอ
รัตภูมิ
รัตภูมินะครับจังหวัดสงขลานะครับก็เป็น ยางอีกแปลงนึงนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของยางตายนึงน้ำยางไหลน้อยแล้วก็ที่เกิดปัญหาเรื่องโรคอะไรต่างๆนะครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับนะผมฝากเกษตรกรนิดหนึ่งนะครับนะผลิตภัณฑ์ที่นำมาแนะนำให้กับป้าพันธุ์ลุงนุ้ยนะครับนะก็คือ ตัว อีเลเซอร์วันกับตัว พาร์ทเวย์นะครับเขาเรียกชุดคู่ขวัญวันเดอร์แลนด์ของบริษัท organellelife นะครับนะก็คือสองตัวนี้ให้เกษตรกรจำนิดนึงครับว่าหนึ่งนะครับไม่ใช่สารเคมีนะครับสองก็ไม่ใช่ปุ๋ยน้ำและก็สามนะครับก็คือตัวนี้ไม่ใช่สารเร่งที่ไปทำให้นายางเนี่ยไล่ออกไม่ใช่นะครับนะก็คือการไล่ออกของยางแต่ละส่วนที่มากหน่อยขนาดนี้ขึ้นอยู่กับดูแลของเกษตรกรด้วยนะครับอย่างเช่นว่าปีหนึ่งได้ใส่ปุ๋ยกี่ครั้งนะครับก็คือเราใช้ตัวนี้ไปแล้วปุ๋ยยังต้องใส่นะครับนะแต่ว่าตัวนี้เป็นวัคซีนนะครับที่เข้าไปทำการรักษา ยางที่ตายหนึ่งเพื่อทำการเปิดท่อน้ำยางให้มีการไล่ตามปกติ ผมทำการเปิดตอนนี้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดถึงนึกนึกว่าทิ้งไปเลยแล้ว
อ๋อถุมไปเลยนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดตอนนี้เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับให้
นึกว่าทุ่มไปเลยแล้ว อันหลอยนัดอะพอมัน
นะครับคือทดลองเปิดนะวันนั้น
คุดหลอยนัดลองไปเลย
ตรงนี้นะ
อ่าครับนี่เปิดโต๊ะลงมาเปิดโต๊ะลงมาเลยครับลุงนุ้ย
คุดได้นัดคุดได้
นะครับ
วันนี้คนนี้ตัดยาง
อ่า
ตัดเลยลึกอ่ะนั่นได้
ตัดให้ลึกไปเลยนะครับ
ไปไปเบอร์
นะครับเปลือกนวลไหมลุงนุ้ย
ไม่เก่ง
อ่าไม่เก่งนะ <laughs> แสดงว่าเปลือกนวลกันไม่เก่ง
เอ๊ะ นั่นน่ะแกตัดหายหายอยู่
<laughs> นะครับกรีดนายรู้สึกว่าน้ำยางเริ่มหยิกมีดแล้วนะครับน้ำน้ำยางเริ่มหยิกมีดแล้ว อ่าโอเคก็หลังจากนี้ก็ค่อยไปห้าจอก นะครับไปห้าจอกห้า
ไม่ชุนน้ำยาง
อ่าอะไร
มันชุนเลยนะ
อ๋อวันนี้ก็ปล่อยถุงไปก่อนหลังจากนี้ก็ไปห้าจอกมาได้แล้ว
เอาไปเอาตอนโดแล้วตอนนู้น
อ่าทั้งหมดมีอยู่กี่ต้นครับน้องปูส่วนนี้
นับไม่ได้หรอก
แต่ว่าแต่ว่าที่จริงๆอ่ะนะ มันประมาณที่ว่าตอนนะคือไอ้คนที่ว่าตายอ่ะนะ
อ่าสิบแปดต้น อ่าครับอ่าเริ่มย่อยแล้ว
ตายตาย
ย่อยไล่เร่งแล้ว
ไปเอาหลกจอกตอนด้วยเบามาตั้งไอ้ก็ยิบไปแล้วคนจะตกคำ
อ่าโอเคไปเอามาตั้งก้อนปู
อืม
นะครับโยย
อีตกเชือนพอไหม
อืม
ระวังระวังทุกเชื้อลุงนุ้ย
ย่อย
อยู่จังไปนี่
ย่อยจัง
นะครับอ่าลุงนุ้ยเดี๋ยว
ให้เชือมาอย่าง
ตอน
ผมถาม
ดีก็
นี้นะ
ลุงนุ้ย
นี่นี่นี่ ตกเชือ
เอาเอาก่อนเอา
นะครับ
นั่นนั่นเจ็บแต่ก่อนน่ะที่มือเนี่ยตก้เชือ
โอ นะครับลุงนุ้ยพอเห็นยางเราจะที่ว่าตอนนี้ผมมากี่ปีแล้วครับที่เราไม่ได้ตัดเนี่ย
ประมาณหลายปี
ก็ไม่ได้ไม่ได้กามหน่อยกี่ปี
ประมาณสักกี่ปีได้อะ
หลาย
ไม่ได้คิด
ไม่
ลืมไปแล้วใช่ไหม
หลาย
ลืมไปเลย
ปี
ลืมไปแล้ววันนี้พอว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท organellelife ไปแล้วนะครับเพียงแปดวันเอง ยางเริ่มได้แล้วมีความรู้สึกหรือมั้ง
ซึ่งนี่มันจะย่อยแบบนี้ตลอดไหม
ก็คือมันจะย่อยตามปกติซึ่งทีนี้
ว่ายางต้องเติม
นะครับตามปกติคือประมาณสองชั่วโมง
ย่อย
นะครับแต่มันก็หยุดมันก็ตดเรื่องแต่เพียงแต่ว่า
ค่ะ อ่าเนี่ยแต่ว่ามันออกนานเลยนะมันมันไม่ตายลบเลยเลยซะ
ใช่ อ่าครับผมแต่ว่าการตรงนี้ต้องขึ้นอยู่กับการดูแลรักษานะครับนะวันนี้ข้อง
แต่ว่าที่มาวันเจ็ดกรัม
พูดง่ายๆว่ายางเนี่ยมันตายครับไปเดียวเราไม่เคยได้ได้รับผลผลิตจากต้นนะครับพี่นะแต่ว่าวันนี้ปุ๊บเนี่ยก็คือน้องปู
เอาไปตัดตอนนี้เหรอได้ค่ะ รอคอย
ได้นำผลิตภัณฑ์ทำให้มันกลับเกิดมาแล้วที่นี่อยู่ที่การดูแลของผีแล้ว นะครับว่าเราจะให้มันตายหลาวไหมถ้าเมื่อเราให้มันตายหลาวกะ
หยุดยา
บางบางคนก็คือเขาก็ไม่ได้ดูแลรักษา แต่ถ้าเมื่อวันนี้ปุ๊บนะครับ
ลุงหนุ่ยตัดเลยอย่าเพิ่ง
ในส่วนของของการดูแลตรงนี้ขึ้นอยู่กับเกษตรกรนะครับนะ
เดินแม่
ตัดแล้ว
ในส่วนของการบันทึกภาพที่ส่วนของป่าพันธุ์ลุงนุยนะครับก็เรียกว่าบ้านของเรียนเท่านี้ครับนะ หมู่ที่
สิบสอง
หมู่ที่สิบสองนะครับอยู่ที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดจังหวัดสงขลานะครับกาครอบครัวลุงนุยปั๊บ ลุงนุยประพันธ์หมานะครับน้องปูนะครับที่ได้บันทึกภาพอย่างน้อยก็ให้เกษตรกรเท่านี้ให้เห็นว่า
ไปไกลเลย
นะครับ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทออร์แกนิกแล้วแต่ไม่เคยได้รับผลิตภัณฑ์จากต้นยางแต่วันนี้นะครับโอกาสมาถึงแล้วนะครับขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเกษตรกรนะครับตัดสินใจเร็วนะครับกับวันนี้ผมในนามของ ตัวแทนของบริษัทออร์แกนิกและก็ขอบคุณนะครับลุงนุยประพันธ์หมาครับผมตีให้โอกาสนะครับ มาทำการบันทึกภาพนะครับขอบคุณมากครับลุงนุยประพันธ์สวัสดีครับ
เออดีแล้ว ดีแล้ว
เมื่อกลับมาที่ร่างเข้าระเกียรติแล้วนะครับตรงนี้ก็คือเป็นอีกเพลงเพลงหนึ่งที่ มีปัญหาในส่วนของยางพาราที่เกิดการตายหนึ่งนะครับก็คือ เมื่อก่อนนี่ก็คือทำการตัดตามปกติแต่พอหลังจากตัดไปได้สักระยะหนึงก็คือมดหน้าเล็กพอขึ้นหน้าซ่องก็คือจะไม่มีน้ำยางเลยนะครับวันนี้ผมยืนอยู่กับเจ้าของสวนนะครับก็คือพี่แก้วนะครับนะ
ครับครับ
พี่แก้วช่วยบอกชื่อนามสกุลนิดนึงครับครับชื่อจริงเดี๋ยวได้ครับ
ก็ คือนายนอบเจมส์ท่านนะครับ
นายนอบนะครับนะ
กับเจ้าของสวน
เจ้าของสวนนะครับก็คือวันนี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมให้พี่แก้วให้ข้อมูลตอนนี้นิดหนึ่งครับตรงนี้เนื้อที่ของพี่แก้วนี่ทั้งหมดไม่สับกี่ไร่ครับ
ตรงนี้ประมาณหกไร่ครับ
หกไร่นะครับนะแล้วมียางไตนึ่งหมากไหมครับตรงนี้
มีประมาณ
มาเลย
มีมีเยอะกับมีประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับนะก็คือ
ใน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 สวน
ไปไป
จากที่พี่แก้วบอกผมตรงนี้ตอนนี้นะก็
ไปไปตรงนู้นเลย
ครับ
คือเนี้ยก็คือเริ่มตัด
เห็นปืนกัน
เริ่มตัดนะครับเดี๋ยวให้กล้องมาตรงนี้เก๋ๆนิดนึงก็คือให้ให้ให้ดูวันเนี้ยก็คือครั้งแรกที่พี่
ก็ไม่เชื่อแต่ว่านึกว่า แต่แกว่าเรื่องที่ขึ้นแกก็พยายามมาทำ
ครับ
เรื่อยๆ
ครับ